สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook นะครับ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับ Isuzu ครับ TFR ครับ เครื่องดีครับ สีสันตามรูปนะครับ สีสันสภาพโอเคครับ อันนี้เป็นภายในครับ มือหมุนมีนะครับ ปึ๊บ ยางดีสี่เส้นครับดอกยางยังเยอะนะครับ ใช้ได้อีกนานครับ คัสซีสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละข้างเลยนะครับ นะครับคัสซีโอเคนะครับ คัสซีสวยนะครับ ไม่ผุไม่ดามครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ครับ มีคอกนะครับคันนี้ มีคอกนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ สีสันโอเคครับ รถคันนี้ได้เดิมๆนะครับ ได้เดิม เดิมทั้งคันครับ เดิมบางทั้งคัน มาดูครับ คัสซีสวยนะครับ ทั้งเส้นเลยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ดูครับ โอเคนะครับ รถได้เดิม อ่าดูนะครับ ดูรอยนะครับ รอยหักมุมไม่มีรอยเคาะรอยโป๊ะนะครับ ตะเข็บนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับนะครับ ตะเข็บยังโอเค นะครับ ไม่ผุนะครับคันนี้ครับ รถเดิมๆตะเข็บยังไม่เคยแตกออกแกะออกครับเลยครับ ร่องยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องนะครับเดี๋ยวติดเครื่องดูกัน ทะเบียนมีนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ทะเบียนครบ ติดเครื่องนะครับ อ่าคันนี้ได้เดิมนะครับ ฝากระโปรงก็ของเดิมนะครับฝาเดิมครับไม่ได้เปลี่ยน ร่องรอยก็เพจเพจเดิมนะครับ เพจเดิมไม่เคยแกะนะครับ เดิมไม่เคยแกะเครื่องนะครับ เครื่องโอเคนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันครับ อึ๊บ ดูเครื่องครับ เครื่องไม่ไอนะครับไม่ไอไม่รวนครับเครื่อง เครื่องไม่ไอไม่กวนนะครับดูน้ำครับ น้ำครับ ท่านที่มาทางไกลจะสบายใจนะครับดูนะครับน้ำ น้ำไม่ดันนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด เก้านะครับห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดรธานี ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงนะครับ มาต่อรองกันได้ครับ สนใจราคาแบบไหนมาเสนอมาครับมาคุยกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งและศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ครับดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ปักหมุดเลยครับ ฮิวโก้รถบ้านอำเภอบ้านผือครับ โอเคครับ สวัสดีครับ